สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay อีกแล้วนะครับ ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการอัปเดตนะครับ จากการนั่งเต้นเมื่อกี้นี่แหม่ก็สนุกสนานเมามันไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นยืนกันบ้างนะครับแม่เรียกได้ว่าทวีคูณความสนุกสนานความมันเร้าใจขึ้นไปอีกนะครับ ทั้งพ่อหนุ่ม ดี เค แล้วก็ตาลิสนะครับแหมมีฉากจูบมงจูบมือกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห แฟนคลับหลายคนที่ถึงกับลุกขึ้นมายืนเลยนะครับ ตาเขียวตาขวางกันเลยว่า เอ๊ะจูบมือกันแบบนี้นี่อิจฉานะครับ ต้องบอกว่าแฟนคลับหนุ่มๆของตาลิสเนี่ยถึงกับหงุดหงิดกันเลยนะครับแหมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นกันหลายคนแน่ๆเลยครับ
หลายคนหรือเอาความเห็นตัวเองใส่นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นท่าเต้นต้องแยกแยะนะแอดโป้เรื่องงงเรื่องงานนะคะท่าที่เห็นไปล่าสุดต้องบอกว่ามาแป๊บเดียวตอนนี้ลิซ่าพา TikTok ของ iKON นะคะ กับคลิปล่าสุดที่เป็นนั่งเต้นนี่นะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่คลิปล่าสุดจริงๆอ่ะมันเป็นยืนเต้นแบบเต็มตัว แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เพิ่งลงที่เราทำกันไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปครึ่งตัว ตอนนี้ทะลุล้านวิวแล้วด้วยเวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆแอดโป้ยังไงล้านหนึ่งล่ะ คือจริงๆ อันนี้มันมีเป็น challenge ใน TikTok ใช่ไหมเวลาเต้นมีเพลงใหม่ ต้องบอกว่าเพลงนี้ถูกใช้ไปประมาณล้านกว่าครั้ง แต่นี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่ทะลุล้านวิวอะ
ก็ต้องบอกว่าแหมเรื่องการเปิดการมองเห็นเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องรองไปเลยนะฮะ เพราะว่าเมื่อใครได้เห็นก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องดูกันแบบว่าพักสายตาไม่ได้เลยนะครับ เราเชื่อว่าน่าจะมีการแชร์ต่อกันเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ยิ่งทำให้การมองเห็นเนี่ยเปิดขึ้นไปอีก แล้วนอกจากนั้นนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การดูจากคนที่ดูในแอปเนี่ย ก็คือจะมีคนเนี่ยที่ search เพื่อที่จะเข้าไปดูโดยตรงด้วยนะครับ เพราะงั้นมันยิ่งทำให้คลิปเนี่ย mass แล้วก็ไปไกลมากๆเลยทีเดียวครับ แล้วยิ่งบวกกับความมันความสนุกเข้าไปอีก โอ้โห บอกเลยว่างานนี้ฉุดไม่อยู่แน่นอนนะครับ
แอดโป้ชอบเวอร์ชันนั่งเต้นหรือว่ายืนเต้นแล้วชอบท่าไหนไหนลองเล่าสิ
เอาเป็นเวอร์ชันนั่งเต้นดีกว่านะครับ เพราะว่าเวอร์ชันยืนเต้นนี่แฟนแฟนคลับหลายๆคนจะหงุดหงิดนะครับ
ขี้เกียจยืนเหรอแอด
เวอร์ชันยืนเต้นเพราะมีจูบมือนะฮะ
อ๋อนั่งเต้นดีกว่า
อ่า
ดูเพลินๆนะ
นั่งเต้นก็พอนะครับ
พูดได้คำเดียวนะคะว่า ทางวายไม่ต้องรับสมัคร พี อาร์ แล้วนะจ๊ะ แค่รับเชิญน้องลิสนะคะ ไปหาพี่ๆน้องๆ เวลาเขาออกผลงานใหม่เท่านั้น งาน พี อาร์ นี่ก็เป็นเรื่องเล็กกระจิ๋วติ๋วหลิวไปเลยนะคะ เพราะว่าลิซ่าจัดให้เล่นใหญ่ตลอดมาแป๊บๆนะคะ challenge นี้คือ หนึ่งล้านวิวไปแล้วนะจ๊ะ หัวใจมารัวมาก และตอนนี้นะคะ อีกคลิปหนึ่งที่บอกว่าเป็นล่าสุดที่ยืนเต้นกันเลยสองพี่น้องยืนเต้นเต็มตัวขนาดนี้นะคะ ล้านวิวตามมาแน่นอน เพราะอันเนี้ยลงทีหลัง เออ วิวมันก็จะตามหลังมานะคะ แต่อย่างที่แอดโบยบอก พอไม่ใช่แค่ดูค่ะ แชร์เยอะอะไรเยอะเนี่ย โอ้โห วิวมันจะขึ้นแบบปุ๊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 บเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่แน่ใจตอนนี้น้องลิสแชร์ใน ไอ จี ตัวเองหรือยังนะ เดี๋ยวเรารอติดตามกันอีกทีแล้วกันนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหลีลาเต้นดีมาก ไม่ว่าจะนั่งหรือว่าจะยืนได้หมดจริงๆนะคะ สมกับเป็นนะคะ Queens of Dance ของเรานะคะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนนะคะ มาเมาๆให้ฟังเป็นทุกอย่างของค่ายแล้ว ตอนนี้เป็น พี อาร์ ไปอีกหนึ่งด้วยนะจ๊ะอ่ะมีคนเขาจะลาคลิปค่ะ คิดถึงแฟนๆ เอาหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็ว
<laughs> วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ